ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ลาแล้วนะครับบุรีรัมย์นะครับคลิปสุดท้ายนะครับของบุรีรัมย์นะครับวันนี้ จะได้เจอน้องแตนนะครับ ก็จะเตรียมหาของฝากแล้วครับ ให้พ่อตาเนาะ ให้เพื่อนๆทางพิจิตรนะครับจะเอาน้องแตนนะครับไป เพราะว่าเผื่อเจอทางลื่นนะครับก็ผมก็มี นี่ <laughs> มีตัวนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะเอาไปฝากเพื่อนๆนะครับเนี่ย ได้รถมาด้วยนะครับแล้วก็ได้หางนะครับ ก็ของที่บ้านนี่แหละครับเนี่ยเพราะว่าไม่ได้ใช้งานนะครับก็เลย เผื่อเพื่อนๆสนใจเนาะก็ นี่เจ้าบิ๊กจิ๋วด้วยนะครับ ต้องถอดออกนะครับเพราะว่าหางมันยื่นออกไปนะครับผมเดินทางไกลเนาะเดี๋ยว พี่จ่าจะโบกเอานะครับไม่อยากมีปัญหากับพี่จ่านะ แต่ว่าคันนี้จะเอาไว้อยู่นะครับเนี่ยคันนี้ ช้างบินอันนี้จะเอาไว้ เผื่อหลานเอาไป ทุ่งนานะครับ คันนี้ก็จะเอาไป <laughs> ขายดีไหม <laughs> เครื่องตัวนี้โอ้อยากใหญ่เต็มเลยเนี่ย เครื่องตัวนี้สวยนะครับเครื่องไม่เคยเปิดนะครับเครื่องเดิมๆนะ โครงก็โครง ของพญานาคคู่นะครับเดี๋ยวบางทีจะไปรีวิวไปขายนะครับหางมันอยู่นู่นหางมันผมถอดไว้แล้วก็ว่าจะไปหาพวก กล้วยนะครับกล้วยมะพร้าวนะครับเอาไปฝากนะครับ นี่หางพญานาคคู่นะครับนี่หางมันผมถอดไว้นี่นะ โอเคเนาะ เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ ดูอุณหภูมิก่อนนะครับ39 องศานะครับตอนนี้ โอ้จัดว่าร้อนเลยนะ <laughs> ถ้าไม่มีแอร์นี่ผมจะทำยังไงดีเนี่ย เมียบ่นตายแน่เลยนะครับว่าร้อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค39 องศานะครับ <laughs> ร้อนมาก เปิดแอร์ก่อน เย็นยัง โอ้พวงมาลัยเหี่ยวเลยวันนั้นโอ้ยเหี่ยวไม่ใช่เหี่ยว <laughs> พูดพิษโอ้จะเหนือมาจากไหนเนี่ย ไปเข้าเมืองวันนั้นนะครับซื้อพวงมาลัยไหว้แม่ยานาง ลืมอะไรเปล่าโทรศัพท์ ร้อนนะครับเดี๋ยว สักครู่จะได้เย็น เผื่อได้หากล้วยหา มะพร้าวนะไปให้ไปฝากพ่อตานะครับ โอ้โหลด เปิดแอร์ไปด้วยก็จะโหลดนะครับ วันหลังจะหา160นะครับมาวางจะได้ เร็วแรงกว่าเดิมนะครับ ได้ โอ้ เมื่อไรจะเย็นสักทีเนี่ย <laughs> ไม่ได้สตาร์ทเอาไว้ก่อนนะครับสตาร์ทแล้วก็ออกมาเลยนะมันก็เลยจะร้อนๆสักนิดนึงนะครับ ใกล้เย็นละ ใกล้เย็น <laughs> บ่าย 3อยู่เลยนะครับ <laughs> กี่โมงแล้ว4 โมง
บ้าบ่ายโมง
บ่ายโมงอ่ะโอ้นาฬิกาไม่ตรง
บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งใช่ไหม วันนี้เราจะวิ่งเลาะเหมืองไปนะครับเดี๋ยวดูพี่เบิ้มกัน อันตรายนะครับ อะไร ข้ามถนนต้องปิดแอร์ <laughs> ข้ามถนนต้องปิดแอร์นะครับเพราะว่าโหลดเดี๋ยวไปดับกลางทางนะครับ <laughs> ไปกันเลย <laughs> ฝนก็ครึมๆมาแล้วครับนี่จะตกแล้วนะพายุ จะเข้าอีกแล้วเนาะ ผมก็ยังไม่ได้ไปนาสักครั้งนะเพื่อนๆเดี๋ยวไปเจอ ด้วยกันนะครับพวงมาลัยร่วง <laughs> ว่าข้าวจะเป็นยังไงเนาะ เอาไปดูด้วยกันนะครับแต่ว่าอีกแปลงที่ตอนนั้นผมทำไว้ก็ปล่อยทิ้งไปแล้วนะครับมันรกนะครับ แต่ว่าอีกแปลงนี่ไม่ใช่ผมทำนะให้หลานทำ อาจจะเป็นยังไงเนาะอาจจะสวยงามหรือเปล่า มีน้ำเหมืองไหมเนี่ย โอ้โรด โอ้ <laughs> นี่นะครับน้ำเหมืองก็มีนะครับเนี่ย หลงดีใจนะครับลาดยางได้นิดเดียว <laughs> เจอทางลูกรังอีกแล้วเนี่ย รถทำไมถึงผมขับรถอีแตนก็นี่แหละครับ ความเร็วที่ต้องการนะครับที่วิ่งได้ก็แค่นี้แหละครับผม เนี่ย ผมคงไม่ขับ60-70แล้วครับ เพราะว่ามันเป็นใน อันนี้เนาะในทุ่งนานะครับเนี่ย ขับได้แค่นี้แหละครับ ก็อาศัยว่าเนี่ยถ้าร้อนๆแบบนี้นะครับเนี่ยอย่างเมื่อกี้ผมบอกมาเนี่ย ก็ในอุณหภูมิในรถก็40เนาะหรือว่าอุณหภูมิปกติทั่วไปก็ประมาณ35องศาแล้วครับเนี่ยตอนนี้ผมออกมาเนี่ยนี่อุณหภูมิมันลดแล้วนะเนี่ยเหลือ15องศาเองนะแต่ว่าตรงนี้มันเย็นนะครับตรงคอนโซลเนี่ย ก็อย่างที่บอกไอ้กาวขี้หมามันหมดนะครับเลยลมมันไปออกตรงคอนโซลหมดมันไม่ค่อยออกตรงนี้นะ แต่ว่ามันก็เย็นอยู่นะครับ มันก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ทางไปนาเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละครับ วิ่งได้แค่เกียร์2นะครับ เกียร์3ก็ต้อง <laughs> ผ่อนครับเหยียบได้แค่นิดเดียวเนี่ยมีแต่หลุมแต่บ่อนะครับดูทางเนี่ย ถ้าเกิดว่า ช่วง หน้าฝนนะผมอาจจะต้องเอาโซ่พันล้อไว้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้อยู่เนาะก็จะไปพิจิตรแล้ว ถ้าอยู่เนี่ยแล้วผมบางทีอาจจะมาพารุยนะครับเอาโซ่พันล้อแล้วก็ พาลุยตรงไหนที่มันลื่นนะครับผมไปได้เลยนะเนี่ยเอาโซ่พันล้อเนาะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับเดี๋ยว ว่างๆก่อนนะครับ <laughs> เจอกิ่งไม้ขูดก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> เพราะว่าทางเข้านาก็ประมาณนี้อยู่แล้วครับอาจจะเบียดข้าง ซ้ายข้างขวาข้างบนข้างล่างนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่ารถเราใช้งานนะครับแต่ว่าถ้าเอารถใหม่มาเนี่ยผมอาจจะเสียดายนิดนึงนะครับ โอ้ยเจอหลุมอีกแล้ว โอ้ ต่อให้คุณเอาแรปเตอร์มาคุณก็ต้องผ่อนนะครับนี่ <laughs> ทางบ้านนอกเนาะ ลดราคาเป็นล้านมาเนี่ยมาวิ่งทางแบบนี้ก็ มันยังไงมันก็เสียดายอยู่ดีเนาะ เจอแรปเตอร์ 4x4 มาก็ ไม่อยากจะขับไวแล้วเนี่ย มันเป็นหลุมเป็นบ่อตลอดทางเนาะ แดดร่มลมตกแล้ว เหมือนฝนจะตกนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ผม ส่วนตัวผมก็ว่าดีกว่าขับอีโก้งนะครับเพราะว่าราคาที่ถูกกว่าน้องนกนั่นเนี่ย ผมซื้อมา 20,000 กว่าเนาะแล้วก็ทำไปอีกก็ประมาณก็ ตีไปเลยสัก 40,000 นะครับ 40,000 ไม่รวมเครื่องนะครับรวมค่าช่างค่าอุปกรณ์แล้วเนี่ยเพราะว่าน้องนกเนี่ยก็141ก็ 38,000 แล้วเนาะ <laughs> แต่ว่านี้มีเอนะครับผมเลย แต่ว่าก็ใช้งานคนละแบบนะครับ ของผมย่ำนาไม่ได้แต่ว่าน้องนกก็วิ่ง บนถนนก็วิ่งได้แต่ว่า มันไม่เย็นนะครับ แต่คิดถึงน้องนกแล้วเนี่ยจะรีบกลับไปแล้วนะเอาเจอหลุมอีกแล้ว โอ้ย ลงไปเลย
แล้วมันก็มีในฝั่งนี้ด้วยนะลูก
ใน <laughs> หลุมตลอดทางนะครับ กว่าจะไปถึงนาเมียผมได้บ่น <laughs> อยากจะลองปิดแอร์วิ่งให้ดูแต่ว่ามันร้อนนะครับผม ร้อนเหลือเกินนะครับคง เดี๋ยวต้องไว้วิ่งยามหนาวนะครับเราจะปิดแอร์วิ่งให้ดูนะครับว่ามันจะประหยัดไหมเนาะ แต่ว่ามันก็ต้องประหยัดกว่าเดิมอยู่แล้วล่ะเพราะว่ากำลังเครื่องมัน ไม่หนักเนาะ วิ่งได้แค่เกียร์ 4นะเพื่อนๆเกียร์ 5นั้นไม่มีทางจะวิ่งนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ดูดมอเตอร์ไซค์ก่อน เอาโหลดเกียร์ 3เกียร์ 3คอนตั้งมาเลยนะครับ โอ้น้ำห้วยนะครับ นี่บ้านผมห้วยลำมาดนะในแห้งหมดเลย โอ้ไม่รู้ว่ามีใครมาหาปลาหรือเปล่านอเนี่ย ผมก็ไม่ได้ มาดูเลยนะครับหลายวันแล้วมาหาดักมองนะครับ ใส่ใจได้แต่มอง <laughs> ใส่มองได้ทั้งปลานะครับผมประมาณนั้นนะเนาะ เดี๋ยวก็จะหางบ160แล้วก็ผมก็ว่าจะ มาติดเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ติดแต่ลมนะครับผมเนี่ยเพราะว่าบางที หมามันอยู่ข้างหน้าเนาะ ดีไหม <laughs> นั่นแหละเอามีเครื่องเสียงสักหน่อยเนาะแค่นั้นก็พอละแล้วก็ที่สาย ชาร์จแบตโทรศัพท์เนาะเพราะว่าจำเป็นนะครับขึ้นรถต้องมีสาย USB นะไว้เสียบโทรศัพท์นะครับเวลาแบตหมดเนาะ เวลาเราไปไกลๆนะครับ ไปเที่ยวหาส่องหนูส่องกระแตนะครับผม แล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับผม ไม่รู้ว่าทางเละหรือเปล่านะ เพราะว่าฝนไม่ตกหลายวันก็ไม่น่าจะเท่าไหร่ <laughs> สักเมื่อไหร่นะครับ <laughs> ดูทางนี่ น้องแตนผมจะรับมือไหวไหมน้อเนี่ยถ้าเกิดว่าฝนตกก็จบข่าวนะครับ เข้าไม่ได้นะรถอันนี้นะลื่นนะครับ ต้องเอาโซ่พันล้อนะครับถึงจะมาได้ เพราะว่ารถอีโก้งมาได้เนาะเพราะว่าล้อมันมีดอกเนาะ หมายถึงว่ามันเป็นร่องนะครับ
ถ้าตอนเข้าไม่ตกตอนออกตก
<laughs> ออกไม่ได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวบางทีผมว่าล้อหลังนะผมว่าจะไปใส่ล้อรถอีโก้งเหมือนทางภาคเหนือนะครับ เอาไว้รุยนะครับผมแต่แถวเพชรบูรณ์เนาะเขานิยมใส่กันนะครับ ถ้าเข้าทางแบบนี้นะมันมาได้สบายเลยนะครับเพราะว่ามันเกาะดีเนาะ หมดหรือยัง น่าจะไม่ค่อยเละนะครับ เนี่ยอีกแล้วนี่หลุมหนึ่งเนี่ย <laughs> วัน
โอ้หลุมนี้ยังไม่แห้งเลยอ่ะ
หลุมนี้จะไปได้ไหมน้อเนี่ย ถ้าเกิดว่าเอ้ย
ไม่ได้แล้วน้ำเต็มเลย
เดี๋ยว ไปได้ไหมน้อเนี่ย จะไปได้หรือไม่ได้เดี๋ยวรู้กัน
ได้เฉย
โอ้มาได้นะครับ <laughs> ไม่น่าเชื่อ
ไม่มีคนเหยียบให้มันเละหรือเปล่า
<laughs> ผมละเสียวเหลือเกินมันมีน้ำขังนะเมื่อกี้หลุมเมื่อกี้เนี่ย หรือว่ามันเป็นทางลูกรังเนาะข้างล่างมันไม่ลื่นหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะ แต่ก็ยังดีนะครับที่ไปได้ ผมนี่ก็ถ้าเจอตรงไหนน้ำท่วมเนี่ยจะมีเป็นทางน้ำท่วมนะผมก็จะเอาไปดำน้ำแข่งกับเรือดำน้ำของลุงอยู่นะ <laughs> ผมจะลงไปเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องอันนี้มันยกสูงอยู่เนาะพวกท่อควันนะครับแล้วก็ไอดีนะครับ ผมจะไปแข่งกับเรือของลุงเลยเนี่ยผมท้าเลยนะครับ <laughs> ท้าแข่งในน้ำตื้นนะครับถ้าน้ำลึกก็ยอมแพ้ลุงไปนะ อ้อยอ้อยอ้อยไปได้หรือไม่ได้ โอ้ลอยเขายังมาได้แต่ว่ารถอีโก้งหรือเปล่าเนาะเนี่ย เดี๋ยว ผมต้อง อันนี้ดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามันลื่นมาเนี่ยผมซวยเลย อ๋อมาได้นะผมลื่นนิดนึงแต่ว่ามาได้นะครับโอ้ โอ้ <laughs> หมดแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ โอ้ขับไวไม่ได้นะ <laughs> วัยรุ่นเซ็งเลยเนี่ย <laughs> บนลาดยางก็ไว ไม่ได้เพราะว่ามันสุดแล้ว <laughs> มาเจอทางไปนาก็ ไวไม่ได้เหมือนเดิมนะมีแต่หลุมเดี๋ยว เมียบ่นนะครับ <laughs> อ๋อมีป่าอีกแล้ว เราพร้อมที่จะลุยป่านะครับ นี่ถ้าเจอ1.9มาเนี่ยมีหวังลายแน่นะเนี่ยแต่ผมก็ลูดไปเลยนะครับ เนี่ยไปเลย แข่งกับรถพี่เอได้นะครับเนี่ย เอาไปลากรถจำนาน่าจะดีเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าผม มีคนขับอีกคันหนึ่งไปเนี่ยบางทีผมอาจจะขับกลับก็ได้นะพิจิตรเนี่ย เพราะว่ามันแฟนผมก็ขับรถไม่เป็นนะครับอีกคันหนึ่งอ่ะ ถ้าเอาคันนี้ไปก็อาจจะต้องไป ให้ตำรวจจับก่อนนะครับครั้งหนึ่งเนาะ <laughs> อาจจะเสียจาก200ก่อนแถวบ้านนะครับแล้วก็เอาใบสั่งตัวนี้ยื่นไปบอกว่า ผมโดนมาแล้วครับพี่จ่าเดี๋ยวผมจะไป ดำเนินการนะครับจดทะเบียนประมาณนั้นนะเนาะพอพี่จ่า จะได้ไม่เล่นงานนะครับโอ้ทางแคบ ชอบนะครับนี่ชอบรุยนะครับ <laughs> โอ้ ใครมาตัดไม้เนี่ย ต้นยูคาล้มหรือเปล่าหรือว่าเอาไปทำบ้าน อ๋อไปทำบ้านนะครับ ถึงแล้วนะครับนาเจ้าของไม่ใช่นาเจ้าของช่องสิเป็นนาของพ่อผมนะครับ แบ่งเขาแบ่งให้พี่ให้น้องหมดแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็สามารถมาเล่นได้นะครับ มาหาของฝากเนาะ หาพวกหน่อมงหน่อไม้นะครับ อะไรคือหน่อมง <laughs> อาจจะไม่รู้จัก นี่เดินทางปลอดภัยนะผมเย็นด้วยโอ้ไม่อยากจะลงไปจากรถเลยเนี่ยอยู่บนรถได้ไหม
ได้ดอกไม้มาหนึ่
<laughs> ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาดูทุ่งนา ดับเลย เครื่องน้ำมัน มาดูทุ่งนานะครับไม่รู้ว่ากล้วยมีไหม มะพร้าวก็สูงนะปีนไม่ไหวแล้ว นี่นะอันนี้เป็นข้าวปีนะครับเนี่ยข้าวปีนะครับ ผมเคยถ่ายไปแล้วเนาะเมื่อตอน2 เดือนที่แล้วนะครับผม นี่ข้าวปีนะครับต้นก็สูงเนาะ ถ้าลงไปเนี่ยมิดหัวเลยนะเนี่ยนี่ผมยืนอยู่บนคันนานะครับ โอเคเนาะไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปให้พ่อตาดีเนาะเนี่ย หอบนะครับผม คนนะไม่ใช่รถหอบ ได้กล้วยนะครับได้กล้วย4 เครือนะครับหน่อไม้ไม่มีนะครับนี่ดูเครือแต่ละเครือนะครับ ของดีบุรีรัมย์ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ <laughs> อันนี้ก็ แก่หรือยังเนาะอาจจะแก่แล้วนะแต่ว่าอันนี้ก็แก่แล้วนะครับเนี่ยอันนี้งามกว่าเพื่อนเขาเลยนะ ฝนก็กำลังจะตกแล้วนะครับนี่เดี๋ยวผมจะกลับบ้านไม่ได้นะทางจะลื่นนะครับเนาะ เกิดอะไรขึ้นนะครับเพื่อนๆเจอฝนนะครับนี่ <laughs> เดี๋ยวเช็คที่ปัดน้ำฝนก่อนนะครับ นี่ <laughs> โอ้ยยางปัดน้ำฝนมันไม่ดีนะครับนี่ มันยางมันสึกแล้วนะผมไม่ได้เปลี่ยนนะ <laughs> นี่เขากลัวฝนกันนะครับแต่ว่าผมไปหาฝนนั่นเนี่ย สบายเลยขับสบายเลยนะครับ ตกมาแรงๆเลยน้องฝน <laughs> แดดจะออกร้อนขนาดไหนผมก็ไม่กลัวนะครับแล้วก็ฝน จะตกแรงขนาดไหนผมก็ไม่กลัวนะผมเพราะว่าผม กันแดดกันฝนเนาะ โอ้ยเจ้าที่ปัดน้ำฝนนี่มันสลับกับรถญี่ปุ่นนะเนี่ยเพื่อนๆแต่ปกติรถญี่ปุ่นเขาก็จะกดลงเนาะ แต่ว่าอันนี้ ต้องดันขึ้นนะครับ เผื่อเพื่อนๆไม่รู้เนาะ ผมก็ไม่รู้แหละ <laughs> เพิ่งลองเนี่ย <laughs> นี่แต่ว่ากระจก มัน ไม่ใสเนาะแล้วก็ ไอ้ยางปัดน้ำฝนมันเสียด้วยนะผม ก็มันไม่ค่อยได้ใช้อ่ะมันหลายปีแล้วแหละ นี่ <laughs> ตกมาแรงๆหน่อยน้องฝน ขอร้องแหละผมไม่ได้เจอฝนนานแล้วเนี่ย น้องแตนไม่เคยเจอน้องไม่เคยลุยฝนเลยนะครับ เราก็อาจจะไปเรื่อยๆนะครับไม่เร่งนะครับผม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
<laughs> น้ำย่อย <laughs> สงสัยยางมัน ยางขอบประตูมันสึกนะครับเพื่อนๆ <laughs> น้ำหยดนะครับ <laughs> แต่ก็มันก็ไม่แรงถึงขนาดไหลเนาะเดี๋ยวต้องหายางตัวนี้มา ซื้อมาแล้วนะครับเนี่ย ก็จะได้กันน้ำได้นะ <laughs> ฝนก็ ตกแรงไหมเนาะเนี่ยเดี๋ยวลดกระจกดูก่อน โอ้ก็แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย เปียกเหมือนกันนะ โอ้มีกระจกไฟฟ้าด้วย <laughs> ไอ้อ๋ออย่าลื่นนะ โอเคนะเพื่อนๆเนาะก็พาลุยฝนมาแล้วนะครับก็เทสระบบนี่ปัดน้ำฝนให้ดูนะครับใช้ได้นะครับผม <laughs> โอเคนะเพื่อนๆก็เดี๋ยววิดีโอชุดนี้จะขอจบไปเพียงตอนนี้นะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ไปตรงนู้นตกเขา